เอา พี่ขออย่างหนึ่งเปลี่ยนคนนำ เพราะอันนี้มันวันพฤหัสแล้วไงน้องก็จะไม่ได้
จริงมันต้องนำได้
นำได้ทุกคนแหละ ผู้หญิงกล้าเปล่ากล้าเอาไปที่เดียวเข้าไปอีกสองคน ไปสามสี่สามคนมา
นัดได้ป่ะนัด
ใครกล้าเปล่า
นัดได้ป่ะ
กูไปนำด้วยได้ป่ะวะ กูไปนำด้วยป่ะวะอยากตอบคำสูง
เสียบปอดความเสียบปูก่อน
51
D D บูม D D สองรอบ แล้วก็ T T T แล้วมันจะตอบว่าทูน D ได้ T Engineering T Technology แล้วก็ T D T D สอง T D สองรอบก่อน T D สองรอบแล้วมันจะตอบว่า T T T เสร็จปุ๊บขึ้นมาหน้าปั๊บ
เดี๋ยวรับเป็นไงทีละแถว
ทูนได้ Technology เราต้องก้มหน้ารอบอ่ะบูม T D E T
ดี
T
นี่คือณเดชน์เดือน เดือน 9ครับ เพิ่งไปรับตามมอไซค์มาเรียบร้อย
D
ดี
D
ได้ E Engineering T Technology E T E T
เทคโนโลยี
พอไป ให้ปีสองแซมมาได้นะช่วยน้องเอา แซมเลยอยู่กลางเลยกอดคอน้องเลย เราบูมมาด้วยกัน
ขอร้อนนะบุ้ม
เฮ้ยไม่ใช่ปีสองพาล่มนะเว้ยปีสองใครมีน้ำใจกอดคอไปเลยเอาให้ดัง
คุณเรียนพร้อม พร้อมคุณเรียนพร้อม พร้อม 3 4
เอาละครับต่อไปจะเป็นของ กิจกรรมนะ